เตปะทากินาปะทากินานิตปวานารพันตะเทปะทากิเนชยันโตโมนิยัง สาเกยมังคะเลอปราชิตบัลลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเส เกส นานัง
เดินที่ไปทางขวาก็ได้ครับอ่ายืนยืนที่หน้าถุงนะครับอ่ายืนให้ครบครับ อ่าครบหรือยัง อ่าใครตรงไหนเอ่ย ขาดใครที่หนึ่ง
ก่อนนะครับไม่ต้องไม่ต้องมายืนตากแดดนะครับ
เอาคิดว่าคงจะได้ร้อยเก้าสิบหกแล้วเริ่มเลย เอานะครับสองแถวแรกนะครับแม่
อ่ะพร้อมครับผม
ลุกครับสองแถวครับเอาแม่ลุกครับลุก เอาพ่อเดินไปเรื่อยเลยเดินเดินเดินไปคนแรกเลยเดินนะครับเดินเลยเดินที่ซ้ายหันซ้าย